สวัสดีครับ กลับมาพบกับกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็ก Kids Inspiration เสาร์สนุกสุขหรรษาโดยสำนักหอสมุดแห่งชาติกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับเป็นครั้งที่ 6 ประจำปี 2564 วันนี้เรายังอยู่ในสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 นะครับ เราไม่ได้มีการเชิญน้องๆเข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับทางหอสมุดแห่งชาติของเราเนี่ยได้จัดกิจกรรม ในหัวข้อที่ว่าสุขหรรษาวันวิสาขบูชานะครับ ซึ่งวันวิสาขบูชาในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะครับ หรือราวๆของเดือนพฤษภาคมของทุกๆ ปีนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้านะครับ ได้ประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานนะครับผมในวันเดียวกันนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมนะครับให้น้องๆผู้ปกครองนะครับ ได้ร่วมกันทำนะครับ ระหว่างการอยู่ที่บ้านนะครับ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงในการที่จะไปพบปะพูดคุยนะครับ หรือว่าพบปะกับผู้คนอื่น ๆ ภายนอกบ้านนะครับ เพื่อที่จะเป็นการหลีกเลี่ยงนะครับ การสัมผัสเพื่อที่จะให้เราปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นั่นเองนะครับ วันนี้กิจกรรมที่เราจะมานำเสนอก็คือการร้อยมาลัยมะกรูดใบเตยนะครับ ซึ่งเราจะนำวัสดุจากธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบเตยนะครับ ผลมะกรูดนะครับ รวมไปถึงดอกไม้นะครับ นานาชนิดนะครับ มาทำเป็นพวงมาลัยนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการบูชาพระนะครับที่อยู่ที่บ้านนะครับ หรือเราจะนำไปใส่ไว้ในตู้นะครับ หรือว่าเอาห้อยไว้ในบ้านนะครับ เพื่อที่จะได้รับความสดชื่นจากกลิ่นของสมุนไพรนะครับ รวมไปถึงที่จะ แก้ไขในเรื่องของกลิ่นอับชื้นต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ถ้าน้องๆนะครับผู้ปกครองพร้อมแล้วนะครับ ก็จัดเตรียมอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ทำกันไปพร้อมๆกับวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่จะมาสอนน้องๆทำมาลัยมะกรูดใบเตยหอมนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราสามารถที่จะนำไปบูชาพระในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา หรือจะนำไปบูชาพระที่บ้านของเราได้นะคะ หรือสามารถที่จะนำมา ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เช่น นำไปดับกลิ่นในบ้าน ในรถ หรือแขวนในตู้เสื้อผ้าก็ได้ค่ะ ซึ่งวัสดุที่เราจะนำมาทำนะคะ ก็เป็นพืชสมุนไพร มีกลิ่นธรรมชาติ ไม่มีสารพิษ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้นะคะ ก็จะมีดอกรัก มีมะกรูด ใบเตยหอม มีดคัตเตอร์ ไม้บรรทัด เข็ม ด้าย ริบบิ้น แม็ก กรรไกร และตะปูหมุดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรานำริบบิ้นค่ะ มาตัดให้มีความยาวประมาณ 10 นิ้วค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ตัดริบบิ้นอีกเพื่อที่จะนำมาทำโบด้วยนะคะ จะได้ลักษณะนี้ค่ะ นำริบบิ้นที่เราตัดที่มีความยาว 10 นิ้วนะคะ มาทำเป็นบ่วงคล้องข้างหลังค่ะ ใช้แม็กเย็บค่ะ ตัดปลายข้างล่างออก ก็จะได้เป็นห่วงลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นนำผลมะกรูดค่ะ มาตัดจุกข้างล่างนะคะ จะได้ลักษณะนี้ นำเข็มร้อยมาลัยนะคะ ที่ใส่ด้ายเรียบร้อยแล้ว มาจิ้มที่ ริบบิ้นนะคะ ร้อยลงไปจนสุดทางฝั่งเลยค่ะ แล้วนำผลมะกรูดนะคะ เราจะใช้ด้านส่วนบนของผลมะกรูดนะคะ คว่ำลงมาค่ะ แล้วใช้ปลายเข็มแทงลงไปในผลมะกรูดค่ะ ยังไม่ต้องลูบผลมะกรูดให้มาสุดที่ริบบิ้นนะคะ พักไว้ก่อนนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำในส่วนของกลีบของใบเตยนะคะ เราจะใช้ใบเตยที่มีความกว้างพอประมาณนะคะ ให้น้องๆนำกรรไกรมาตัดบริเวณส่วนปลายของใบเตยนะคะ และก็ส่วนด้านปลายแหลมด้วยนะคะ จะได้ลักษณะใบเตยแบบนี้ค่ะ นำไม้บรรทัดมาวัดบริเวณใบเตยนะคะ ให้มีขนาดความยาวประมาณ 3 นิ้วค่ะ ตัดออกมาให้ได้ลักษณะนี้นะคะ เราจะตัดใบเตยที่มีลักษณะขนาดความยาว 3 นิ้วประมาณ 10 ชิ้นนะคะ เมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำกรรไกรมาแบ่งครึ่งใบเตยนะคะ ออกเป็น2ส่วนค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ใบเตยอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีก้านแข็งๆอยู่นะคะ ให้น้องๆใช้กรรไกรตัดก้านแข็งออกค่ะ เราก็จะได้ใบเตยลักษณะนี้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำเป็น กุหลาบใบเตยนะคะ ซึ่งกุหลาบใบเตยนี้เราจะนำมาทำเป็นอุบะค่ะ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะคะ ให้น้องๆนำใบเตย โดยหันด้านที่มีความอ่อนเข้าหาตัวเรานะคะ แล้วด้านที่มีความเข้มออกข้างนอก พับปลายลงมาค่ะ ให้มีความยาวลงมาประมาณ 2 นิ้วนะคะ จะได้ลักษณะนี้ค่ะ พับริมฝั่งข้างนะคะ เข้ามา จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ บิดปลายใบเตยนะคะ ไปด้านหลังเล็กน้อย แล้วม้วนเข้ามาค่ะ ม้วนเข้ามาประมาณ 2 รอบนะคะ จะได้ลักษณะนี้ค่ะ พับไปข้างหลังนะคะ แล้วม้วนเข้ามาเรื่อยๆค่ะ บิดใบเตยไปข้างหลังเรื่อยๆนะคะ จนสุด ในส่วนของปลายที่เหลือนะคะ เราจะพับลงมา แล้วนำมาม้วนลงบริเวณโคนของใบเตยนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ให้นำแม็กค่ะ เย็บลงไป ตัดส่วนที่เหลือออกนะคะ ก็จะได้กุหลาบลักษณะนี้ค่ะ เมื่อเราทำกุหลาบดอกใบเตยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้จำนวนทั้งหมด 9 ดอกค่ะ ในส่วน 5 ดอกเราจะนำมาทำเป็นอุบะนะคะ ให้น้องๆนำเข็มร้อยมาลัย ที่มีด้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ พันปลายด้ายให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ นำกุหลาบที่เราทำแล้วค่ะ โดยใช้เข็มจิ้มลงไปที่โคนของดอกกุหลาบนะคะ ก็จะได้เป็น ลูกตุ้มลักษณะนี้นะคะ นำดอกรักนะคะจำนวน 5 ดอกค่ะ ร้อยลงมานะคะ หากน้องๆมีดอกไม้อย่างอื่นก็สามารถนำมาแทนได้นะคะ เราจะได้อุบะ ลักษณะนี้นะคะ ตัดได้ให้เหลือความยาว เราจะทำอุบะแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 5 อุบะค่ะ เมื่อเราได้อุบะทั้ง 5 แล้วนะคะ เราจะนำมามัดรวมกันค่ะ ขั้นตอนนี้น้องๆอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยทำก็ได้นะคะ ก็จะได้อุบะลักษณะนี้ค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำพวงมะกรูดกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรานำผลมะกรูดที่เราร้อยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะนำมาทำกลีบดอกนะคะ โดยใช้ใบเตยที่เราตัดมีขนาด 3 นิ้ว มาพับ ในลักษณะของกรวยที่มียอดแหลมนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ให้น้องๆมาประกบบริเวณ กึ่งกลางนะคะ ของมะกรูด ใช้หมุดค่ะ ปักลงไป จะได้ลักษณะนี้นะคะ เราจะทำลักษณะนี้ไปเรื่อยๆ จนเต็มผลมะกรูดนะคะ จะใช้ลักษณะของการสับหว่างนะคะ ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ให้น้องๆดึงปลายเชือกนะคะ เพื่อให้ตัวพวงริบบิ้นนะคะ ได้อยู่กึ่งกลางของมะกรูดค่ะ ค่ะ เมื่อเราดึงได้มาสุดแล้วนะคะ ให้น้องๆนำดอกกุหลาบอีก4ดอกนะคะ ที่เหลือจากที่เราทำอุบะนะคะ มาร้อยนะคะ โดยลักษณะของการสับหว่างค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ เลื่อนลงไปเพื่อให้ติดกับฐานของผลมะกรูดนะคะ แล้วเราก็ตัดได้ที่เหลือนะคะ แล้วนำอุบะนะคะ ที่เราผูกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มามัดรวมกันกับช่อมะกรูดนะคะ ตัดได้ส่วนที่เหลือออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ พวงมาลัยมะกรูดหอมใบเตยค่ะ มะกรูดหอมใบเตยนะคะ ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปไหว้พระกันค่ะ
หลังจากที่เราไหว้พระด้วยมาลัยที่เราทำขึ้นกันแล้วนะคะ เรามารับฟังนิทานกันค่ะ สำหรับวันนี้พี่มีนิทานจากหนังสือ นิทานชาดก 50 เรื่อง สอนลูกให้เป็นคนดี ส่วนที่จะเลือกเรื่องอะไรมาให้ฟังนั้น ติดตามฟังได้เลยค่ะ
นิทานเรื่องไม่มีบาปใดเป็นความลับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เมืองพาราณสี มีสำนักอาจารย์ทิศาปาโมกข์สั่งสอนศิลปวิทยาให้แก่ลูกศิษย์หนุ่มจำนวน500คน และผู้เป็นอาจารย์มีบุตรสาวโฉมงามอยู่คนหนึ่ง ต่อมาผู้เป็นอาจารย์เห็นว่าบุตรสาวของตนนั้นสมควรแก่การออกเรือนแล้ว จึงใคร่จะให้นางได้แต่งงานกับบุรุษหนุ่มที่เพียบพร้อมด้วยศีลธรรม ครั้นแล้วก็คิดแผนการหนึ่งขึ้นมาได้ จึงเรียกศิษย์ทั้ง500คนมาชุมนุมกันแล้วกล่าวว่า ตอนนี้บุตรสาวของอาจารย์สมควรแก่การออกเรือนแล้ว ซึ่งการที่นางจะออกเรือนได้ก็ต้องมีเครื่องประดับที่เหมาะสมแก่นาง พวกเจ้าจงไปขโมยผ้าและเครื่องประดับที่ดีที่สุดจากชาวบ้าน มาโดยอย่าให้ใครเห็นเด็ดขาด หากใครเอาของนั้นมาโดยที่มีคนเห็นแล้วอาจารย์จะไม่รับ ของของใครถูกใจอาจารย์มากที่สุด อาจารย์จะยกบุตรสาวของอาจารย์ให้แต่งงานกับคนคนนั้น เวลาผ่านไป ลูกศิษย์ในสำนักก็ทยอยกันนำผ้าและเครื่องประดับที่ไปขโมยมา มอบให้แก่อาจารย์วันละชิ้นสองชิ้นจนครบทุกคน อาจารย์ก็นำมาจัดไว้เป็นกองของแต่ละคน แล้วจึงพบว่ามีลูกศิษย์คนหนึ่งที่ไม่ได้นำอะไรมาให้เหมือนคนอื่นๆ อาจารย์จึงเรียกศิษย์คนนั้นมา ถามถึงเหตุผลที่ไม่นำของใดๆมามอบให้แก่อาจารย์เลย ลูกศิษย์หนุ่มผู้นั้นจึงตอบอาจารย์ว่า ในเมื่ออาจารย์บอกว่าจะไม่รับของที่ขโมยมาแล้วมีคนเห็น ดังนั้นศิษย์จึงไม่มีของสิ่งใดมามอบให้อาจารย์ เพราะการขโมยของเป็นบาป การทำบาปใดๆย่อมไม่มีทางเป็นความลับไปได้เลย ต้นไม้ที่เกิดขึ้นในป่าลึกก็ยังมีคนเห็นได้ บาปกรรมก็เช่นกัน แม้นไม่มีผู้คนเห็น แต่ก็ย่อมมีภูตผีปีศาจเฝ้ามองอยู่ และคอยสาปแช่งการกระทำของผู้นั้น เพราะเหตุนี้ศิษย์จึงไม่อาจขโมยของที่ไม่มีผู้ใดเห็นมาให้อาจารย์ได้ อาจารย์ได้ฟังดังนั้น ก็รู้สึกเลื่อมใสในศิษย์ผู้นี้ยิ่งนัก กล่าวยกย่องในศีลธรรมอันสูงส่งของเขา แล้วประกาศยกบุตรสาวให้แต่งงานกับศิษย์ผู้นั้น จากนั้นก็ให้ศิษย์ทุกคนนำสิ่งที่ตนขโมยมากลับไปคืนเจ้าของเดิม ข้อคิดที่ได้จากชาดกนี้ คือ ประโยชน์สุขจักเกิดแก่ผู้ที่เป็นคนดีมีศีลธรรม
ฟังนิทานกันจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ข้อคิดอะไรจากนิทานเรื่องนี้กันบ้าง ถ้ายังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ สำหรับวันนี้พี่โบขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็ก Kids Inspiration เสาร์สนุกสุขหรรษาในครั้งที่ 6 ในหัวข้อ สุขหรรษาวันวิสาขบูชา วันนี้น้องๆและผู้ปกครองได้ร่วมกันทำมาลัยมะกรูดใบเตยนะครับกับพี่ลักษณ์ และได้ฟังนิทานเพราะๆมีข้อคิดคติสอนใจกับพี่โบนะครับในเรื่อง ไม่มีบาปใดเป็นความลับนะครับ สำหรับผู้ปกครองและน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับการทำมาลัยนะครับหรือการร้อยมาลัยรวมไปถึงนิทานคติธรรมนิทานชาดกหรือเรื่องพุทธประวัติต่างๆนะครับก็สามารถรอให้หอสมุดแห่งชาติกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วสามารถเข้ามาอ่านได้ที่ชั้น 2 อาคาร 1 หอสมุดแห่งชาตินะครับและที่ห้องหนังสือสำหรับเด็กและเยาวชนนะครับผม สำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live YouTube Live และแอปพลิเคชัน NLT Video on Demand นะครับสามารถรับชมย้อนหลังได้ด้วยนะครับผม สำหรับกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็ก Kids Inspiration เสาร์สนุกสุขหรรษาในครั้งต่อไปสามารถรับชมได้ ทางช่องทางเดียวกันนี้นะครับในวันที่ 19 มิถุนายน 2564 ขอบพระคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ